พอแล้ว สัทเถเตเทวนิกายา
สัทเถเตเทวนิกายา
สัพเพนานันตาวันนิโน
สัพเพนานันตวันนิโน
นามันวะเยนะ
นามันวะเยวะเยนะ
อาคันฉุง
อาคันฉุง
เยจันเย
เยจันเย
สาธิสาสหะ
สาธิสาสหะ
ปาวุธาชาติมะขีลัง
ปาวุธชาติ มามัคขีลัง
มัก โอคาตินนะ
โอคะตินะ
มานาสาวัง
มานาสาวัง
ทักเขโมคะ
ทักเขโมคะ
ตะลังนาคัง
ตะลังนาคัง
จันทังวะ
จันทังวะ
อาสิตาติตัง
อะจิตสิตาติตัง
สุภัมมาปาลามัตโต
สุภัมมาปะละมัตโต
จาปุตโตอิทิมัตจาปุตตาอิทิมะโต
จาปุตตะปุตตาอิทิมะโตสหะ
สห สันนังกุมาโล
สันนังกุมาโล
ติโสจา
ติโสจะ
โสปาคาสมิติงวนัง
โสภาคาสามิติงมานัง
สหัสสะพัมมะโลกานัง
สหสหพัมมะโลกานัง
มหาพัมมาพิติทาติ
มหาพัมมาภ
พิ
มาภิติทาติ
อุปาปันโนชุติมันโต
อุปปันโนชุติมันโต
พิสมากายโยยาสสิโส
พิสมากายโยยาสาสิโส
ทาเสธาอิสลาอาคู
ทาเสทะอิสลาอาคู
ปัจเจกวาสวัตติโน
ปัจเจกวะ
สะ
สวัตติโน
เตสัญจะมัชโตอาคา
เตสัญจะมัชฌะโตอาคา
หาลิโตปาริวาลิโต
หาลิโตปาลิวาลิโต
เตจะสัพเพอาภิกันเต
เตจะสัพเพอภิกันเต
สินเทเทเวสพรัมมะเก
สินเทเทเวสะพัมมะเก
มลาเสนาอาภิกามิ
มาละเสนาอภิกามิ
ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง
ปัสสกันหสะมันทิยัง
เอถาคันหะถาพันธะทะ
เอทะ คันทะ
ขันหะ
คันหะทะพันธะทะ
ลาเคนะ
ลาเคนะ
พันธามถุโว
พันธมัทุโว
สามันตาปริวาเลธา
สมันตาปาลิวาเลทะ
มาโวมุจจิทา
มาโวมุจิตะ
โกจินัง
โกตินัง
อิติตัทธะ
อิติตัตถะ
มหาเสโน
มหาเสโน
กันหาเสนัง
กันหะเสนัง
อาเปสยิ
อาเปสายิ
ปานินา
ปานินา
ตาลมาหัจจา
ตะละมาหัจจะ
สลังกตวานะ
สัตละกะลังกตวานะ
เพระวัง
เพละวัง
ยะถาปาวุสโก
ยะถาปาวุสโก
เมโคทานายันโต
เมโคทานายันโต
สาวิชุโก
สวิชุโก
ตาทาโส
ตถาโส
ปัจจุทาวัตติ
ปัจจุทาวัตติ
สังกุโทอสยังวเส
สังกุโทอาสยังวะเส
ตัญจะสัพพังอภิญญายะ
ตัญจะสัพพังอภิญญายะ
วาวาขิตวานาจักขุมา
วะวะขิตวานะจักกุมา
ตาโตอามันตยิสัทธา
ตาโตอมันตยิสัทธา
สาวเกสาสเนระเต
สาวเกสาสเนละเต
มะระเสนาอภิกันตา
มาละเสนาอภิกันตา
เตวิชานาถาภิกขโว
เตวิชานาถาภิกขโว
เตจะอาตปปามะกะลุง
เตจะอาตัปปะมะกะลุง
สุตวาพุทธัสสะสาสนัง
พุท
สุต
สุตวาพุทธัสสะสาสนัง
วีตาราเคหิปกามุง
วีตาลาเคหิปกามุง
เนสังโลมัมปิอิชยุง
เนสังโลมัมปิอิชายุง
สัพเพวิชิตาสังคามา
สัพเพวิชิตะสังคามา
พายาติตายาสสิโน
พยาติตายะสาสิโน
โมทันติสหภูเตหิ
โมทันติสหภูเตหิ
สาวกาเตชะเนสุตาติ
สาวกาเต ชะเนสุตาติ
บทสวดจุลชัยปกรณ์
บทสวด
จุล
ชุลชัยปกรณ์
นะโมเมพุทธเตชัสสา
นะโมเมพุทธเตชันสา
รัตนตยะ
รัตนตายะ
ธัมมิกาเตชะประสิทธิ
ธัมมิกาเตชะปสิทธิ
ปัสสีเทวานาลายะปารเมสุลา
ปสีเทวานาลายะปะละเมสุลา
สิทธิพัมมาจะอินทา
สิทธิพัมมาจาอินทา
จะจาตุโลกาคัมภีรักขกา
จะจะตุโลคัมภีรักขกา
สามุทาภูตุง
สัพพุมุทธาภูตุง
คังคาจาสัพพมะ
คังคาจะสะพรหมะ
ชัยยะประสิทธิ
ชยปสิทธิ
ภาวันตุเต
ภาวันตุเต
ชยะชยะ
ชยะชยะ
ธรณีธรณี
ธารานิธารานี
อุทาทิอุทาที
อุทธทิอุทธที
นาทีนาที
นาทีนาที
ชยะชยะ
ชยะชยะ
ข้าคนละตนละนิสัย
ข้าคนละตนละนิสัย
นิไลไสเสนะ
นิไลไสเสนะ
เมรุราชาพลนรชี
เมรุราชะ
พล
พล
นระ
พลนราชี
ชยะชยะ
ชยะชยะ
คัมภีระโสมพี
คามพีละโสมพี
นาเคนทะนาคี
นาเคนทะนาคี
ปีศาจภูตากาลี
ปีศาจภูตกากาลี
ชยะชยะ
ชยะชยะ
ทุนนิมิตาโลคี
ทุนนิมิตาโลคี
ชยะชยะ
ชยะชยะ
สิงคีสุธาธานามุขชา
สิงคีสุธาธานะมุขชา
ชยะชยะ
ชยะชยะ
วรุณมุขสาตา
วรุณมุขสาตา
ชยะชยะ
ชยะชยะ
จัมปาทินาคากุลคันโทก
จามปาทินาคะกุละคันถก
ชยะชยะ
ชยะชยะ
คชคนนตุลง
คัชชะคนนตุลง
สุกละภุชง
สุกะละพุชง
สีหาพยัคฆทีปา
สีเอสีหะพยัคฆทีปา
ชยะชยะ
ชยะชยะ
วรุณมุขยาตา
วรุณมุขยาตา
ชิตะชิตะ
ชิตะชิตะ
เสนาลีปุณสุทธินารดี
เส เสนาลีปุณสุทธินรดี
ชยะชยะ
ชยะชยะ
สุขาสุขาชีวี
สุขาสุขาชีวี
ชยะชยะ
ชยะชยะ
ธรณีตะเล
ธารณีตะเล
สทาสุชยา
สัทธาสุชยา
ชยะชยะ
ชยะชยะ
ธรณีสารติน
ธรณีสารติน
สทา
สัทธา
ชยะชยะ
ชยะชยะ
มังกาลาศลัญญาภวะเค
มังกลาศลัญญามภวะเค
ชยะชยะ
ชยะชยะ
วรุณยักเข
วรุณยักเข อีกทีแล้วจะไปส้วมก่อน พักก่อน
ชยะชยะ
แค่เออตอนนี้สุดท้ายไง
ชยะชยะ
ชยะชยะ
ลัคเสสุรภุชะเตชา
ลัคเสสุระภุชะเตชา